เต่าแดง สวัสดีครับผมช่วงเต่าแดงแมลงมาแนะนำนะครับ วันนี้จะมาเสนอ intro เพลงเรื่องของวันพรุ่งนี้ครับของวง Slow ครับผมโอ้โหเพลงนี้ดูเหมือนง่ายนะครับผมแต่ก็ง่ายจริงๆแหละครับ <laughs> มันจะมีแบบเทคนิคสไลด์ไปสไลด์มานี่โห เป็นเทคนิคติดตัวแน่นอนนะไปดูเลยดีกว่าว่า intro เนี้ยเล่นกันยังไงครับไปครับผม มา เรามาเรียนด้วยกันมาครับ เดี๋ยวพี่โจจะแบ่งเป็น3ท่อนจะได้เรียนกันง่ายๆเนาะมาท่อนแรก มันจะสำเนียงหน่อยนะฮะ ก็ มาสาย2ช่อง10นะฮะ จากเพลงนี้พี่โจพี่เขาใช้เทคนิคแบบนี้ครับ นี่ ก็คือเราต้องบล็อกทุกสายครับแล้วก็ดีดกวาดออกไป เอาแค่สาย2นะฮะ ช่อง10สไลด์ไปช่อง12นะครับผมแต่ถ้าใครใช้เทคนิคนี้ไม่ได้ก็ดีดธรรมดาก็ได้ครับ แล้วก็ดีด2ที แล้วก็สั่นสายครับ เห็นไหมไม่ยากนะต่อมาครับเป็นอย่างนี้ โอ้มันจะสำเนียงนิดนึงนะเรามาตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็สไลด์กลับไปครับจากช่อง12ไปช่อง4เกี่ยวครับเกี่ยวสายโดยเอานิ้วชี้มาที่ช่อง8ก่อนครับ จะเป็นอย่างนี้ นี่ เป็นไงได้ไหม แล้วก็ดีดครับ ช่อง10สาย2แล้วก็ดึดเดือก็คือ สไลด์ไปช่อง12ครับดึด แล้วก็กลับมาช่องเดิมครับช่อง10มาเล่นพร้อมกันมา เนาะอาจจะงงนิดนึงฮะว่าสไลด์เยอะมาท่อนต่อไปเป็นอย่างนี้ครับ มา เริ่มที่สาย4เลยครับ ช่องอะไรเนี่ยช่อง7ครับดีด นิ้วนางครับสาย9ไม่ต้องดีดครับ ตบลงไป นะ สาย3ครับช่อง7นิ้วนางตบลงไปอีก สาย2ครับช่อง7นะฮะแล้วก็ นิ้วกลางครับช่อง8แล้วก็ดีดครับ สไลด์ไปครับช่อง10แล้วกลับมาที่ช่อง8ที่เดิมครับ อ๋อเป็นงี้ครับ ทันไหมทันไหม ต่อไปครับเป็นอย่างนี้ มาที่สาย3ครับช่อง7ดีด นิ้วนางตบ เกี่ยวออก แล้วก็ดีดอีกทีครับ แล้วก็สั่นสายเป็นไง ประมาณนี้นะ โอเคเป็นงี้ครับนิ้วนางครับสาย4ครับช่องอะไรวะช่อง9ครับ สไลด์กลับไปครับไปช่อง7ครับ นี่ ดีสไลด์ แล้วก็เกี่ยวออกครับ นิ้วชี้ค้างที่ช่อง5อยู่เป็นเงี้ย แล้วก็ดีอีกที เดอ นะ แล้วก็สุดท้ายครับ สาย3ช่อง7ครับ เกี่ยวสาย3ช่อง9ครับ สาย2ช่อง8ครับ สไลด์ไป ช่อง10แล้วกลับมาช่อง8แล้วดีครับ เป็นครับ จบแล้ว เป็นไง ไปซ้อมเอานะ เนาะเพลงนี้สำเนียงนิดนึงนะดูเหมือน ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่จริงๆมันแบบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะผมว่าความยากประมาณระดับ2 ถึง 3แล้วกันเนาะโอเคเนาะไปฝึกกันครับผมโอเค ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอเด็ดๆเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมันๆสไตล์เต่าแดงนะครับผมพี่โจขอแนะนำเลยกดปุ่ม Subscribe ด้านข้างนี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอมันๆจากเต่าแดงนะครับผมโอเคนะครับวายแล้วครับ กดเลยครับเอานิ้วกดเลยร็อกกา